ຮາຍ สบายทุกคน มาพบกับช่อง Laila ma share. ตอนนี้ไลลากำลังจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยนะทุกคนเนาะ เพราะว่าไลลากำลังจะไปสมัครเรียนที่ต่างประเทศนะทุกคนเนาะ ทุกคนอยากฮู้บ่ว่าไลลาไปสมัคร
ຮຽນຢູ່ມະຫາວິທະຍາໄລໃດ ດຽວເຮົາໄປຕິดตามພ້ອມໆກັນ.
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นรถเมล์เนาะทุกคนเนาะ <laughs> หลายคนก็มองอายนะ อายนะ เดี๋ยวไลลาจะตัดภาพไปที่ตอนขึ้นรถเมล์เลยเด้อ ตอนนี้เฮากะฮอดอนุสาวรีย์เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะ
ແລ້ວເຮົາກະວາບມາตอนเฮาอยู่รถเมล์เนาะ ไลลากำลังจะต่อรถไปที่มหาวิทยาลัยนั่นเองทุกคน
บ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเฮาไปออกเดินทางพร้อมๆกันเลย ไปกันเลย
ตอนนี้เรากำลังจะย่างเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเนาะทุกคนเนาะ เสียงมันก็สิแบบบ่แฮงปานใดเด้อทุกคน เพราะเรากำลังจะย่างเข้าไป เดี๋ยวไลลาจะเอาบรรยากาศทางมหาลัยมาให้เบิ่งเด้อทุกคนว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็คือคนหลายแฮง ตอนนี้ไลลาก็คือมาลี้ถ่ายนะทุกคน เพราะว่าไปใกล้คนหลายมันสิแบบว่าสຽงค่อยหั้นนะ ไลลาบ่ได้เอา
ไมค์มานำหั้นนะทุกคน
เมื่อกี้ก็มีคนย่าง <laughs> เมื่อกี้คนหลายแฮงค่ะ ก็สิไปถ่ายเอกสารมาทุกคน เดี๋ยวไปเอาบรรยากาศให้เพิ่มเติมเด้อ
ตอนนี้ไลลาอยู่บ่อนที่เขาสมัครเรียนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ มีนักเรียนหลายแฮงทั้งภายในและต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็นสัญชาติลาว สัญชาติอเมริกา จีน ญี่ปุ่น หลายสัญชาติมาสมัครเรียนเนาะทุกคนเนาะ ไลลาก็ได้มาสมัครเรียนเช่นกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปว่าขั้นตอนต่อไปในการสมัครเรียน สมัครเรียนแล้วเฮ็ดแนวใดต่อเนาะทุกคน ไปกันเลย
ຮາຍ ทุกคน สมัครเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ แล้วเฮากะกำลัง
ไปจ่ายค่าสมัครเรียนทุกคน ตื่นเต้นแฮง ตอนนี้ก็ต่อแถวสมัครเรียบร้อย กะย่างไปจ่ายเงินบัดนี้
หลังจากที่เฮาย่างดอกแดกดอกแดกลงมา อันนี้ก็คือมาต่อแถว มาต่อแถวจ่ายเงินค่าที่เฮาสมัครเรียน ว่าเฮาลงไปจักหน่วยกิตนะจ๊ะ
ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วเนาะทุกคนเนาะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็คือกว้างขวางแฮงเนาะทุกคนเนาะ
ย่างจนเมื่อยเติบพู้นแหละ
เพื่อสิไปหาอีกคณะหนึ่งหั้นนะทุกคน เดี๋ยวไลลาจะเอาบรรยากาศทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันจะมีบรรยากาศแนวใดเนาะทุกคน เดี๋ยวติดตามกันเลย